เอาละครับ กลับมาพบกับ Ghost Exorcist นะครับ วันนี้เราจะมาล่าผีกันต่อเลยแบบ Multiplayer ครับผม ไป
Family House
ถึงบอกว่าแบบ Rescue มันโอเคอะ
เลยพี่ผล
พอเราต้องมานั่งหาของด้วย
พี่ผลตังค์เท่าไหร่แล้ว
ดูแป๊บนึงนะ มีอยู่ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ดอล
เอาไม่ถึงพันเหรอ
ยังไม่ถึง เพราะว่าเพิ่งซื้อปืนไปเมื่อวาน
ซื้อปืนทำไมอ่ะ
นิวทิโน เพราะว่าเล่น Quick Contact มันไม่มีของให้ เราต้อง spawn เองไง
ก็ผมซื้อ map มามันไม่ได้มันต้องใช้ในบายปะเอ้ยนี่ไงมาแล้ว normal
มันใจนี่ของมันเอง โอ้ แบบไหนเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย Harmony Kindergarten Full Contract ของถึงสี่คน
map ใหม่ Harmony
ไป
Let's go
Let's go Let's go ปิดประตูด้วย เดี๋ยวยุงเข้า โอเคไปได้
ผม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 มีเอาไปได้เหรอ
อ้าวผลไม่ได้เป็นหัว ใช่มันล้ำไป
ผม Let's go
มันบอกว่าหัวตี้เท่านั้นที่ ที่เป็นคนขับรถ
จะพาคุณไปได้
มาแล้ว แมปไหนเนี่ย ไม่รู้จักเลย โอ้ย น่ากลัวแฮะ F F F ทำไมเงียบกันหมดเลย
โอ้
ฮัลโหล
เอฟโดนผีดูด
เฮ้ย
ลาก่อน
F หายสาบสูญ กล้องไปด้วย เอานี่ไปด้วย เดี๋ยว F คงมา แบบนี้ไม่เคยมานะครับ โอ้ น่ากลัวจัง โอ้ย ผีตัวนี้อีกแล้วแน่เลยอะ อีตุ๊กอีตุ๊กตาตัวเนี้ย โอ้โห นางหนู มันจะกัดผล มันจะแหวงกัดผลไหม กลัวจังเลย ระหว่างรอสมาชิก เราเอากล้องไปตั้งก่อนนะครับ ว่าแล้วก็เปิดประตูไปถึงที่ เปิดเลย อะไรก็ไม่รู้ เปิดไปก่อน กลัว ชึบ ชึบ ที่ไหนเนี่ย อ๋อ เหมือนห้องครัว อันนี้เป็นโซน
มาแล้วครับ
โซนสนามเด็กเล่น แล้วก็
เป็นไง
บรรยากาศก็พอตัวอยู่ F F เห็น
ว่าไงครับ
เห็นตุ๊กตาตัวนี้ไหม ข้างหน้าผมเนี่ย เห็นปะ
เห็น
เดี๋ยวลองไป ไปจับมันหน่อยสิ
ไม่มีอะไรหรอก
จับดู จึ๊บ
นี่
ทำไมไม่โดน ทำไมผมโดนงง ปาขึ้นไปก่อน ไม่รู้คืออะไร กลัว ขึ้นไปก่อน <laughs> ทำไม ทำไมถือ Spirit Box ได้แบบโหดมาก ถือไว้ข้างหลัง เอานะเอฟ
น้องไม่ใช่ cursed object ว่ะ
Position
เดี๋ยวต้องเอา
น้องไม่ใช่ cursed object อ่ะ
เอาอะไรนะ entity ไปด้วย
เฮ้ยแล้วทำไมประตูเป็นไรอ่ะพี่ฝน
โอเค ไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็กล้อง
ไปเราไปหาข้อมูลกัน
เริ่มจาก เราจะไป ห้อง
Hello Ghost you hear me
แอป เราจะไปห้องขวามือก่อน มานี่ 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 ห้องนี้ ห้องนี้
โอเค
ตรงนี้โล่งมาก ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นเหมือนห้อง
Ghost you hear me bro
เปิดไฟแล้วกันนะ โอเค
Hello Ghost
มีทางไปต่อ ไหม
you hear me
มีทางไปต่อ อุ้ย
ไปไม่ได้เหรอไปปิดฝั่งเหรอ
อาจจะแค่ล็อกเฉยๆน่าจะไป
ไปเถอะไป
น่าจะไปไม่ได้
Ghost
โอเคครับ ประตูนี้จบ ถัดมาเป็นขวามือ
มองไม่เห็นต้องให้พี่ฝนฟัง
เราเราผลก่อนเราผลก่อนเราผลก่อน
Ghost you hear me
ห้องนี้โล่งครับ
เปิดไฟให้หน่อยพี่ฝนผมมองไม่เห็นโอเคโอ้มีทางไปต่อได้เยอะเลย
เอา เอาเอา
Hello Ghost you hear me
ห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อน โอ้โห บรรยากาศ
Ghost
เปิดไฟ เปิดไฟก่อนเลย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแค่รอยร้าวเฉยๆ
Ghost you hear me
ไป ไปห้องถัดไป ห้องซ้ายมือ
ไปไป Ghost you hear me bro
คือห้องนี้
ผมไปรถก่อนว่าผมรู้สึกท่าไม่ค่อยดี
แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เอา
เอาหนึ่งหนึ่งมารถก่อน
อ๋อ ขึ้นมาก่อน มันยังไม่มีอะไร เอฟ เพราะว่า Entity ก็ยังไม่ดังเลย
ใช่แต่แป๊บนึงผมไปหาเอาของไปเพิ่มไหมเมื่อกี้แบบมันไม่ได้ใช้อะไรอะเอา instant ไปก่อนเผื่อแบบป้องกันตรงป้องกันตัว
อันนี้มันบอกว่าให้พยายามทำร้าย Entity ด้วยการใช้ Tiger Eye กับ Salt แล้วก็ใช้ Thermo ยิงไปให้ขึ้น Error ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เอฟอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องนี้
ห้องไหน ไป เราต้องไปอีกห้องหนึ่งก่อนใช่ไหม
เฮ้ยมี cursed object แถวนี้เหรอ
สั่นไหม
เฮ้ยเสียงดัง
เอฟเดี๋ยว เมื่อกี้มีตัวผ่านไป อุ้ย เอฟปิดประตูเหรอ
ไม่โอ้โหผมอยู่หลังพี่แบบ
โอ้โหชัดเลย
ไกลมาก
ชัดเลย อ๋ออยู่ข้างหน้านี่ F อยู่ข้างหน้า โอ๊ย โอ้ วิ่งมาวิ่งมา F F อยู่ไหน
ตกไปแล้ว
จริงเหรอ
ไม่จริงเหรอเฮ้ยผมอยู่ในห้องตะห้อง
อยู่ห้องใช่ไหม
โอ้
ห้องไหน F
ไม่รู้
มืดไหม
โอ้ยมืดมากมืดมากเอาไม่มืดแล้ว
อยู่ไหนอะ โอเค โอ้ยเอฟบาดเจ็บ
โอ้ยผมโดนปิดตา ผีเด็ก
มากินยา ก่อนเร็ว
ผมจะไปอยู่บนรถ จะไป regen บนรถ น่าจะผีเด็ก ทุกคน
ไหน หันมาสิ หันหน้ามา โอเค หายละ หายละ หายละหายละ
regen แล้ว ใช่ใช่
สวย
น่าจะผีเด็ก
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว อีกนิดนึง
เหรอ ไม่รู้ แต่ว่ากล้องพี่ผลต้องเอาไป ไว้ตรงนี้ไม่ได้
ไปไหนแล้ว Entity
อยู่ไหนอะเนี่ยขึ้น error แล้ว
ยังอยู่เลยยังอยู่เลย เสร็จแล้ว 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 กลับมาก่อน กลับมาก่อน โอ้ยังตามอยู่
โอ้ผมโดนอีกแล้ว ถอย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 
ขึ้นมา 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 ปิดประตูด้วยนะ ปิดประตู โอเค สวยเก้าพีนอนเก้าพีนอน
เอาคนนี้ผมมาตายแล้ว โอ้ demon
มีหน้าล่ะ ทำไมมัน เดือดแบบนั้น อ่า เก้า พีนอน ประเภท Demon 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 รู้สึกกลัวไม้กางเขนใช่ไหม เออ ไม่ใช่ไม่กลัวไม้กางเขน มันไอ้นี่เฉย
โอ้ดีนะผมยอมเอาแบบเอาตัวเองเพื่อไปแลกกับ demon เลยอะ เขาเรียกว่าอะไรนะเอาแบบกล้องไปให้มันดูอะ
เอาของแม่มาดู
เออกล้องไปดูเลยไหม แบบ what the fuck
โอเค ทางนั้นก็
ไม้กางเข
Crucifix
น
ตัวนี้สินะ
crucifix ทำให้มันช้าลง
ทำให้มันช้าลงได้ โห หันเดือดมาก ต่อไป อี เอ็ม เอฟ เอาไว้ฝั่งหนึ่งสิ ฮึบฮึบ ไปไหน มันยังอยู่ที่เดิมปะเนี่ย
ไม่รู้มีกล้องมาพี่มีกล้องมาละ
มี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 
Ghost you hear me bro Demon
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่
show yourself Demon Demon show yourself Demon you hear me
แล้วห้องนี้ยังไม่ได้เปิด เปิดแล้วนะ
Demon พี่ผลแล้วไม่มีของกันเลยนะ
มีมี crucifix ไง
มันแค่ slow
ก็พอแล้วนี่
Demon you hear me
ห้องนี้แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ไปยังอ่ะ
ที่ผมโดนดึงไปอยู่ห้องนั้น Demon
วันนี้ห้องน้ำ
คุณบอกเรามาเร็วผมใจคอไม่ค่อยดีผมกลัว
อันนี้ห้องอะไร ห้องผีปะเนี่ย
คุณฝนอยู่ไหน
ไม่มี โอเค
มา
F Thermo มันอ๋อเดี๋ยวต้องยิงด้วยนี่ใช่ไหม
มัน error ไปแล้ว thermo มันขึ้นผ่านไปแล้ว
ต้องหาอีก เราต้องหาให้มันเป็น
ใช่หาอุณหภูมิอ่ะ
อะไรดูไม่ทัน
มันหัวใจเต้นแถวนี้
โอ้ ดูไม่ทัน
ในสนามเด็กเล่นในสนามเด็กเล่นเหรอ
ไปไหนแล้วอ่ะ น้องไปไหนแล้ว คือ อีเอ็ม
Ghost you hear me
เอฟสั่นนะ แต่แค่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เลยเลยไม่ได้ดูเลยอะ
อยู่ข้างในเหรอ Ghost you hear me Ghost
ไปแล้วนะ F ผมจะเข้าไปแล้วนะ
show yourself ไปไหนเข้าได้เหรอ
ห้องนี้ไงล่ะ
เฮ้ยห้องนี้ปะ สั่นเถอะเนี่ย
อุ้ย
Ghost
ตกใจ
โอ้โหผมนึกว่าเจออะไร
ไม่มี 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 ไม่มีห้องนี้ แล้วก็หมดยัง
โอ้ยขนลุกว่ะ
เอ่อ อันนี้เหรอ อันนี้ด้วยป่ะเนี่ย ไม่ใช่
ได้ปะ
อันนี้เป็นแค่ prop แสดงว่าก็เหลือแค่ข้างหน้านี่แหละ F
โอเค
สักตัว มันต้องอยู่สักที่
เฮ้ยขาใครผ่านอ่ะ
ไหน F อยู่ไหน
ขาพี่ผมผ่านกล้องเหรอ อยู่บนรถ
<laughs> ได้ผลเป็นคนเดียวด้วยนะ
ไม่ผมไม่ได้ทิ้งพี่ตอนนั้น พี่ผมผมว่ามานี่เถอะ
อะไร
ไปห้องนี้ก่อนห้องนี้กันผมว่าห้องนี้ไปต่อได้
ห้องไหน F
หายไปแถวนี้ Ghost you hear me
เจอแล้วเจอแล้วมันกำลังหันมันกำลังหัน อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
โอเค ผมถ่ายไปแล้ว
โอ้มันวิ่งช้าลงจริงๆนะ
ใช่มันช้าลง เสียงใช้ไม่ได้อ่ะ
เลยไม่รู้เลยอะ แล้วเป็นไง thermo
สโมไม่ไม่ได้
ไม่ได้ก็หาใหม่ไป
ต้องหาใหม่ใช่
นี่ยังมีอยู่ยังอยู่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 ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี้อยู่ข้างหน้านี้
อยู่ไหน
ข้างหน้านี้
หน้าไหนอะ
หายไปแล้ว
ติ๊กจนมึงอีกแล้วพี่
คือมันย้าย อี เอ็ม เอฟไปไว้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เนี่ย
ผมว่าอยู่ห้องซ้ายว่ะ
เนี่ยมันย้ายอี
มันน่าอยู่ทาง
เอ็มเอฟไปไว้ฝั่งหนึ่งไม่ได้ เอาได้แล้ว
ผมว่ามันอยู่ทางขวานี่ว่ะ เนี่ยมันอยู่ห้องนี้แน่เลยเนี่ย
เอา
โซนนี้น่าจะเป็นโซนของมันว่ะโซนเนี้ย
ได้แล้ว F มาตามผลมา อย่างนี้ได้ละ อย่างนี้ได้ละ
ใช่โซนนี้โซนมันอีเมฟเท่าไหร่อะเมื่อกี้
ภาพเบลอมาก ไม่รู้ ไม่ได้อะมันหนึ่งทับสองเอง อย่าเข้ามา มาแล้ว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  หยุด
Error
หยุดก่อน หยุดก่อน มันเป็นหนึ่งทับสองอ่ะ
error อี เอ็ม เอฟขึ้น error
เลยคิดว่ามันไม่น่าใช่ปะ
ไม่น่าใช่แล้วทั้งนั้น
เดี๋ยวไปดูกันเฮ้ย โอเค แสดงว่า อี เอ็ม เอฟ อาจจะไม่ใช่
อี เอ็ม เอฟ ไม่ใช่ เอ่อไออุณหภูมิไม่ใช่
อุณอุณหภูมิเดี๋ยวต้องเช็คดีๆใหม่
มันขึ้น error พี่ผมติ๊กแล้วเมื่อกี้ผมรัวๆเลย
เช็คดีๆ มันมีมันบางทีมันขึ้น error แต่บางทีมันก็ขึ้นแบบติดลบด้วยก็มี ลองสแกนบ่อยๆหน่อย
เออ
แล้วก็ audio เงียบกิ๊บเลยใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะ Tiger Eye กับเราใช่ไหมจะฉากแล้ว
ใช่
ไปแล้วจ้า
เอายัง
ไปดิ
เดี๋ยวผมวิ่งนำเดี๋ยวผมวิ่งนำ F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  มันลอยได้ F F นี่
เฮ้ย
นี่ เอาโยนตรงนี้เหรอ
ใช่จะฉากไงจะฉาก
ออกมาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้า
ตรงไหน
นี่นี่ในห้องในห้องนี้ F ยา มันอยู่ในนั้น ห้องข้างหน้าเลย ยิงยิงไปยิงยิงไปยิงยิงไป
เราก็ต้องเอา
เห็นยัง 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 เอายิง
error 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 รัวๆเลย ไม่ได้พี่ผล
มันมาห้องนี้ละห้องขวามือ
ถอยมาก่อน ถอยมาก่อนพี่มันมืด มัน error รัวๆเลยเมื่อกี้คลิกสามทีก็
มือก็เปิดไฟสิครับ
error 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 หมดเลย
เออเลยจริงเหรอ
อ่ะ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 ไม่ใช่เอาไป
มา เอฟมา เอฟมา
ตรงไหนอยู่ไหน
เอฟมา
พี่อยู่ไหนอ๋อ
โอเค
เอาไป
เอฟเอา เอฟเอากล้องไป เอา thermo มา โอเค ไป หาเจอแล้วบอก
You hear me bro?
เอฟ
เฮ้ยอย่าดัน
ใช้กล้องสิ <laughs> ใช้กล้องสิ เออ เอฟ
เอ้า
อะไรเกิดขึ้น
อ๋อมีแบบ Tiger Eye มีแบบ Tiger Eye
เอาอย่าง Tiger Eye โอเค หาต่อ หาต่อมันอยู่ไหน
Ghost you hear me?
มันไม่ต้องคุย มันไม่ต้องคุย รอบนี้ไม่ต้องคุย
Ghost ไม่จะเอา audio
ปกติ audio ถ้ามันวิ่ง ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ มันจะขึ้นเลย
เอาเหรอ
ว่าเป็นประเภทไหน ใช่
ถอยก่อนไหมถอยก่อนถอยก่อน
ผมว่ามัน สั่นละ F มันสั่นละ กล้อง กล้อง กล้อง
มันอยู่แถวนี้ไม่เห็นพี่ผลถ่ายของลอยได้ป่ะเมื่อกี้
ไม่ <laughs> ไม่ได้ถ่าย
เอาแทนที่จะถ่ายมาไปรถก่อนไปรถก่อน
เก็บรถทำไม
เอาของพี่ละชาก
เอาอะไร
เฟสไงเสาออไฟเสาอ๋อเกลือ เอาของใส่ฉากเลยพี่ เฮ้ย อะไรอีกแล้วอ่ะ เรียบร้อยเหยียบเกลือไปแล้ว
หมดแล้วล่ะเก็บเกลือ
คิด Tiger Eye ไปแล้ว
โอเค
อะไรอะ ทำไมต้องไป Dead Origin ด้วย เราต้องหา Dead Origin วะ
เดี๋ยวใช้กล้อง แต่ต้องถ่ายให้ได้ก่อน
เพื่อจะสวดศพ พระต้องถ่ายรูปผีเหรอ
ไม่ใช่ ถ่ายนี่ก่อน เทอร์โมเนี่ย
อ๋อหาหาแบบ ไอเนี้ยนะ
เทอร์โมเนี่ย อืม
Thank you
ไอ้นี่ที่หูคานโคตรเร็วเลย นู่นคานไปนู่นแล้ว
ไหน นู่นคือไหน
นี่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 เนี่ยเนี่ยตรงพุ่มเนี่ย มาแล้ว น้องยืนแล้ว
เนี่ย น้องยืน
ไอ้น้องไปหาพี่ฝน
เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามา
เหยียบเกลือไปแล้วเอ้ยเหยียบเกลือไม่หาย
บอกให้มาเร็วกว่านี้ดิ จะตุยแล้ว
เอ้ยเราไม่หน้าขาวอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น ตุยเหรอ อุ้ยตาย
เอ้า มันเป็นโหลดอ่ะ
เอฟโหลดเฉยเลย
เอ้า อ๋อเราตายสินะ
ตายนั่นเอง
ออนไซต์ โอ้ก็เป็นแมลง
อ๋อ ตายเฉย
ยากไหม
เราตายเฉยไม่ยากแต่แค่เราไม่รู้
อือฮึ
เราก็นึกว่าแบบไอ้ Tiger Eye กับเกลือมาจะไอ้นี่ได้ไง สรุป
ตุย
มันไม่ได้เราตุยนั่นเองครับคุณผู้ชม
เออ เราตุย
โอ้เสียดายเลย
<laughs>
ยังไง ไปแล้ว
โอเคแป๊บนึง
ต่อไหมหรือว่าแต่ผมไปแล้วนะ
โอเคครับ ก็ ไม่ผ่านนะ นับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ สวดส่งไม่สำเร็จนะครับ แบบภาพขาวจั๊วะเลยทีเดียว ยังไงก็ รอบหน้าเดี๋ยว ค่อยมาแก้มือกันใหม่กับเดมอนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม แล้วเจอกันครับ